มาแววนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผักกาดอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่รอคอยนะคะ กระเบื้องมุงหลังคามาส่งแล้วนะครับ โอ้โห บรรทุกมานะคะ อันนี้ก็คือต้องมาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ สองรอบเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้กระเบื้องประมาณ สามพัน แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งก็ตกประมาณ สี่ กิโลกว่าๆนะครับ ดังนั้นโครงสร้างหลังคาเราก็ต้องแข็งแรงเนี่ยเราเริ่มมุงหลังคาแล้วนะครับ สีที่เราเลือกเป็นสีอ่าเทาปีกนกนางนวลนะครับ เราก็ได้ช่างฝีมือละเอียดเนียบเลยนะครับ แล้วก็ <laughs> ช่างก็ทำแบบสุดฝีมือนะครับ แล้วก็กาดก็ คุมงานอย่างเต็มที่นะครับ การมุงหลังคาต้องมุงให้ดีนะครับ ไม่งั้นจะเกิดการ รั่วไหลหรือมีปัญหาตามมาทีหลังได้ ฉะนั้นเราต้องใส่ใจในการมุงหลังคาทุกขั้นตอนเลยนะครับ อันนี้ก็ ช่าง ฝีมือมากนะครับ ทำงานเร็วมากนะครับ ช่างชุดนี้ทำงานเร็วมากเลยนะฮะ อ่า อันนี้เราก็เริ่มมุงหลังคานะครับ เราใช้เป็นกระเบื้อง ซีแพ็ค นะครับ ของ SCG เนาะ อ่ะ โครงสร้างหลังคาเราก็ต้องแข็งแรงเพราะกระเบื้องแผ่นหนึ่งหนักมากนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ ความปราณีตในการมุงหลังคานะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามด้วย แล้วก็ไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง อันนี้ช่างก็มุงเสร็จ บางส่วนนะคะ ก็ยังมีเก็บรายละเอียดเล็กๆนะคะ แต่ถือว่าช่างทำงานได้อย่างเร็วมากๆเลยนะคะ สวยงามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราออกมาดูด้านนอก อ่ะ ด้านนอกเนี่ย ฝั่งทางนี้อ่ะเริ่มมุงหลังคาเริ่มเสร็จแล้วนะคะ จะเหลือโซนด้านหลังเนาะ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีคานรับน้ำหนักหลังคา หลายตัวเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆ รอบๆบริเวณ อ่า บ้านของเราที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ควบคุมทุกขั้นตอนใส่ใจทุกรายละเอียด พร้อมกับเลือกวัสดุอุปกรณ์เอง อ่า อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายจากด้านหลังเนาะ ด้านหลังบ้านนะครับ อ่า ฝั่งทางนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อ่า ช่างก็กำลังขมีขมันในการทำนะฮะ ตัดเหลี่ยมตัดมุมเข้ามุมต้องให้พอดีกันนะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ความปราณีตเพื่อให้ ความสวยงามเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ไม่มีปัญหานะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะ ความคืบหน้าของบ้านหลังน้อยนะฮะ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็ทำพออยู่คนเดียว เดี๋ยวมาดูบริเวณข้างนอกกัน นี่บริเวณข้างนอกนะ นอกรั้วของเรา นี่ตรงรั้วของเรานะ มีผลไม้ริมรั้วเต็มเลยนะ นี่คือแก้วมังกร โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกนะฮะ อ่ะ มีแดงๆด้วย หนึ่งลูก แล้วก็ยังไม่สุกด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็มาค่อยเก็บกินกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องประกาศพานัว Chanel ด้วยนะครับ แล้วมาดูความคืบหน้าต่อนะครับผม